สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ คือยาอยากจะมาบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะ คือก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนี่นะคะ เคยเจอปัญหาแบบยาหรือเปล่า ดอก Deli ค่ะทุกคนปรากฏว่านะคะ เขาไม่ยอมออกดอกสักที แต่ว่าเขาแตกหน่อเก่งมากจนใบสวยต้นโตขนาดนี้เลยค่ะทุกคน แล้วปรากฏว่ายาใส่สิ่งนี้เข้าไปค่ะทุกคน ทำให้เขานะคะ ตอนแรกผ่านไปสองอาทิตย์ยังงงมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าดูเหมือนเขาตั้งท้องค่ะ พอมาอีกระยะหนึ่งปรากฏว่าเขามีดอกค่ะ ยาก็เลยรู้เลยค่ะว่าต้องใช้วิธีนี้ในการบำรุง เพราะว่ามันเกิดจากเหตุบังเอิญจริงๆค่ะ ยาเลยเห็นแบบว่าหมั่นไส้มันมากเลยค่ะทุกคน คือยาปลูก Deli มานาน แตกหน่อก็เก่ง แตกพุ่มก็เก่งจนแบบใหญ่ขนาดนี้ แต่ปรากฏว่าไม่มีดอก แต่พอใส่สิ่งนี้เข้าไปดอกมาค่ะทุกคน ยาเลยไม่อยากเก็บเคล็ดลับนี้ไว้คนเดียว ต้องมาบอกเพื่อนๆค่ะ วันนี้เรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวยาจะให้ดูใกล้ๆค่ะ ว่าทำไมต้องใส่สิ่งนี้นะคะ อย่างที่ยาบอกค่ะทุกคนมันเป็นเหตุบังเอิญมากๆนะคะ ทำให้ต้น Deli เนี่ยมีดอกนะคะ วันนั้นค่ะทุกคนยาไปทำความสะอาดไอ้ไอ้ตัว ถ่านนะคะ ปรากฏว่ามันจะมีเศษต่างๆ เศษถ่านนี่ค่ะทุกคน แล้วยาก็เลยเอามาใส่กระถางค่ะ นี่นะคะ ยาก็เลยแบบเฮ้ยอดไม่ได้ ยาก็เลยมาใส่กระถางนะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคน ยาจะใส่เศษถ่านนี่นะคะ ลงไปในกระถางค่ะ นี่ยาใส่ผ่านไปเกือบสองอาทิตย์นะคะ ทุกคน รวมแล้วก็น่าจะสองอาทิตย์เต็มๆนะคะ คือพอทำความสะอาดยาก็เลยแบบเอ๊ะเศษถ่านที่มีอยู่ยาก็เลยเอามาใส่ เพราะว่าเศษถ่านนี้นะคะ ทุกคนเขาจะบำรุงต้นไม้ได้ดีนะคะ บำรุงดินนะคะ ให้และที่สำคัญมีธาตุอาหารสูงนะคะ แล้วก็วัชพืชก็จะไม่เกิดนะคะ นั่นหมายความว่าเขาจะไม่มีวัชพืชอย่างอื่นมารบกวนต้นไม้นะคะ ทำให้เขานี่นะคะ ทั้งแตกหน่อค่ะทุกคนดูค่ะ ก็จะไม่มีพืชวัชพืชนะคะ มารบกวนเลยนะคะ พอยาใส่ถ่านแล้วค่ะทุกคน พอยาใส่ถ่านแล้ว ปกติยาก็ เลยคิดว่า นี่เลยค่ะ ยาจะใช้ผงชูรสนะคะ ทุกคน ยาจะใส่ผงชูรสนะคะ ในการบำรุงอีกนะคะ ยาใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ ต่อหนึ่งกระถาง ยาใส่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วยาก็โรยรอบๆกระถางไปค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่ยาทำนะคะ แล้วยาก็รดน้ำลงไปค่ะ ยาทำแบบนี้ค่ะทุกคนปรากฏว่าพอสองอาทิตย์มายาเห็นบางต้นเขาตั้งท้องค่ะทุกคนเดี๋ยวยาจะให้ดูนะคะ บางต้นนี่นะคะ เขาจะตั้งทั้งท้อง พอตั้งไปตั้งมา มีดอกสีขาวแบบนี้ค่ะทุกคนเกิดขึ้นมาเยอะเลยนะคะ นี่คือดอกที่ใหญ่ที่สุดที่ขึ้นมาดอกแรกนะคะ แล้วดอกอื่นๆก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้นค่ะทุกคน เห็นไหมคะทุกคนบอกเลยว่า ทำแบบนี้มันเป็นสูตรที่แบบว่ายาเพิ่งเคยเห็น แต่ความเป็นจริงเราก็จะนึกออกใช่ไหมคะว่าเอาถ่านมาบำรุงแล้วดินมันก็จะดีอยู่แล้วนะคะ แล้วจะมาลองกระถางก้นกระถางก็ดีไปอีก แล้วยิ่งมาไว้ด้านบนอย่างนี้ วัชพืชก็ไม่มีบำรุงดินก็ดี มีธาตุอาหารให้พืชและที่สำคัญพอยาบวกกับผงชูรสเข้าไปเท่านั้นล่ะค่ะ จากที่ดอกเดหลีไม่เคยออกดอกให้ยาเลยมาเป็นปี ครั้งนี้ ออกดอกแล้วค่ะทุกคน และนี่ข้างล่างค่ะยาอยากจะให้ดูมัน มันเริ่มออกดอกเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ และที่สำคัญเขาจะมีตั้งท้อง แล้วก็มีดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ เยอะเลยเห็นไหมคะ คือแบบว่ามันเลยทำให้ยาอดที่จะบอกเคล็ดลับนี้กับเพื่อนๆไม่ได้นะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน อย่าลืม ใช้ถ่านนะคะ และผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะ ต่อหนึ่งกระถาง แล้วไม้ดอกไม้ประดับเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีดอกแบบที่ยาได้รับผลแบบนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ